ความสวยงามในยามค่ำคืนจ้ะทุกคนจ๋า ดูจ้ะนะคะ ความมืดปนกับหมอกนะคะหมอกในยามค่ำคืนจ้ะนะคะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟ กระเช้าลอยฟ้าจ้ะนะคะ ที่เขากำลังจะสวนทางกันนะคะ และข้างบนนู้นนะคะ คือโรงเอ้ยไม่ใช่โรงแรมเจร้านอาหารจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ ที่อยู่บนภูเขาที่มีความสูง 1,000 กับ 11 เมตรจ้ะนะคะ สวยมากเลยจ้ะทุกคนดู